สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach พบกับผมโอม โอมศิริ วีระกุล และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์
พี่ว่าถึงจุดหนึ่งถึงจุดหนึ่งพอดแคสต์อื่นต้องมีลูกคู่อะไรแบบนี้บ้างแน่ๆเราจะได้เห็นลิดาลี่เข้ามาแบบหนังสือเล่มที่ถูกใจคุณ
ครับ <laughs> ครับ <laughs> แปลกเลย
เออ
แปลกเลย
นะครับผม
ครับพี่
อ้าววันนี้เจอกันอีกแล้วเป็นวันพุธนะฮะแล้วก็เข้าสู่ซีซั่นที่สี่ครับโอม
ครับ ครับพี่
เรายังอยู่กับช่วงโควิด
อื้อฮือ
นะแต่ก็ย้ำนะครับว่าการเงินในช่วงโควิดเนี่ยเฮ้ยมันก็มีดี
ครับ
บ้างไม่ดีบ้าง
อืม ครับ
ก็อย่าส่งมาแต่เรื่องไม่ดี
อืม
ใครมีเรื่องดีๆอยากจะแชร์ว่าเออเรามีโอกาสใหม่ๆในช่วงวิกฤตก็เอามาเล่ามาคุยกันได้
ครับ อืม
นะครับผม
ครับ ได้เลย
แต่หลังจากสบตาโอมเมื่อกี้แล้ว
ครับพี่
พี่เริ่มรู้สึกแล้วว่าเรื่องราวในวันนี้น่าจะต้องชื่นมื่นแน่นอน
โอ้โฮ <laughs> ผมให้พี่เปลี่ยนคำ
เหรอ
เป็นชื่นมืด <chuckles> ชื่นมืดครับพี่ชื่นมืด
ชื่นมืดเลยนะโอ้ ครับผม
ครับ
เขาเป็นเรื่องของใครยังไง
อา จดหมายฉบับนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับพี่
ครับผม
ทำงานอยู่ใน เอ่อ สายการบินแห่งหนึ่ง
โอ้โหธุรกิจกำลังไปได้สวย
กำลังฮอตเลยครับ
ครับผม
<chuckles>
กำลังเป็นเรื่องเป็นราวในทุกข่าวเลยฮะโอ้โหหนักเลยสิหนักเลยสิ
เออ หนักเลยครับ
ครับผม
ก็เขียนจดหมายมาขอคำปรึกษาพี่หนุ่มครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ยเงินเดือนเนี่ยโดนลดไปแล้ว
ครับผม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือหกสิบหรือลดหกสิบนะ
ลด หกสิบ <laughs> ลดหกสิบ
เกินครึ่งแล้วนี่หว่า
เออ
โหยหนักจริงว่ะเฮ้ย
หนักจริงครับ
เออเออเออ
ใช่ครับ แต่ว่าปัญหาไม่ได้มีแค่ปัญหาเดียวครับ
อ่าอ่าอ่า
ยังมีปัญหาเรื่องของแฟนด้วย แฟนเก่า
อ๋ออ๋ออ้าว
เออ เขาบอก
นี่นี่นี่การเงินไม่ดี
เออ ครับ
เหรอรักก็โดนด้วยความรักก็โดนด้วยเหรอโอ้โห
โดนด้วยโดนโดนด้วยครับเขาบอกว่าแฟนเก่าเนี่ยขายประกัน
ครับผม
แล้วดันเอาชื่อของน้องเขาเนี่ย
เออ
ไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปอยู่ในระบบอะ ไปเป็นชื่อคนขายเพื่อที่จะได้ค่าคอมมิชชันเพิ่มขึ้น
เอา เอา
เออ
ก็เหมือนกับจะได้เป็นเหมือนมีมีหน่วยมีมีมีลูกทีมเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
แต่เอาชื่อน้องเข้าไปเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
เอาชื่อแฟนตัวเองไปรับเงินด้วยโอ้โหเต็มเต็มสิครับผม
ถูกต้องครับ ใช่ ทีนี้น้องเขาก็กังวล เขาบอกว่าเนี่ยพอมีส่วนได้ส่วนเสียมาแบบเนี้ย ทำให้ นั่นหมายความว่า เฮ้ย พอรายได้เขาเพิ่มขึ้น
เออ
เขาต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นด้วยไหม
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็เลยมี มีความกังวลตามมานะครับ
ครับผม
ใช่ อันเนี้ยปัญหาข้อที่ สอง เท่านั้นนะครับพี่
แล้วมีอีกแล้ว
อ เงิน
เอ๊ะตกงานก็แย่อยู่แล้วนะ
<chuckles> เงินเดือนลดหกหกหกสิบเปอร์หกสิบเปอร์เซ็นต์
เออเงินเดือนลดลงก็แย่อยู่แล้วนะ
ไม่พอนะครับเรื่องของ
ครับ แฟนอีก
แฟนอีก แล้วก็มีเรื่องการกู้ร่วมซื้อบ้านครับพี่
อ๋อโอ้โหนี่นี่เนี่ยเนี่ย
อา
ตอนความรักดีๆอยู่นะ
ใช่ครับ
เราก็กู้ร่วมสร้างอนาคตร่วมกัน
ใช่ครับ
พอทุกอย่างมันเปลี่ยนนะมันพลิกนะโอ้โหแล้วทีนี้ยังไงล่ะเอ้าก็กู้ร่วมก็แยกย้ายสิครับผม
อืม ใช่ เนี่ยเขาบอกอยากเอาชื่อออกแต่แฟนอิดออด อุ๊ย ทำไม ทำไมคล้องจองจังวะพี่
<laughs>
<chuckles> เออ
เอาแล้วมันจะอิดออดไว้ทำอะไรก็ในเมื่อเลิกกันไปแล้วปะโธ่
เออ ก็เนี่ยแหละ คือเขาบอกว่าอยากเอาออกมากเลย แต่แฟนอิดออด ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรในการเงินของหนูบ้างในอนาคต
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าจะแก้ไขอะ ควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไร
อืม
อา ครับพี่
โอ้โหเอาทีละเรื่องเลยนะ
ได้ครับ
เนอะก็เงินเดือนใช่ไหม
อืม
โอ้โหไอการที่เราเงินเดือนลดลงไปตรงนี้เนอะ
ครับ
มันเป็นความลักลั่นเหมือนกันนะเพราะว่าเงินเดือนลดเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเยียวยาช่วยเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เขาจะช่วยกรณีว่างงาน
อืม ครับ
เนอะเพราะฉะนั้นเรายังไม่เข้าข่ายว่างอะนะ
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ได้มีเงินชดเชยอะไรให้จากทางประกันสังคมหรอก
อืม
นะฮะ
ครับพี่
เอามาทีละเรื่องก่อนเรื่องแรกครับก็คือเรื่องที่แฟนเอาชื่อเรา
ครับ อืม
ไปรับเงิน
ครับ
ในเรื่องของค่าเขาเรียกนะค่าคอมมิชชั่นประกันชีวิตโอ้โหแค่ได้ยินเรื่องราวแค่นั้นครับ
ใช่ใช่ครับ อืม
ภาพไอ้หนอมลอยมา
<laughs>
ภาพแท็กบักหนอมและเพื่อนๆนี่ลอยมาเลย
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยน้องไปแก้ก่อนเลย
ครับ
เนอะในเมื่อทุกอย่างจบลงแล้วเฮ้ยเอาชื่อเราออกมาอย่าเอาชื่อไปรับเงิน
อืม ครับ
เพราะของจริงเราก็ไม่ได้รับด้วยนะ
อืมถูก
ก็คือแฟนก็ได้รับเงินถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วเราก็ต้องไปจ่ายภาษีด้วยครับ
โอ้โฮ ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยครับเออ
เออนะ เงินเดือนเรานะบวกด้วยรายได้คอมมิชชั่นจากภาษีต้องเอาไปคิดคำนวณเป็นนะเงินได้ที่ยื่นภาษีในในแต่ละปี
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันดับแรกไปเคลียร์เรื่องนี้เลย
อืม
นะ
ครับผม
เออเรื่องที่สองถามว่าอะไรนะชดเชยประกันสังคมอันนี้ตอบไปแล้ว
ใช่ครับ
นะครับต้องว่างงานก่อนแต่ถ้าน้องว่างงานเนี่ยนะน้องก็สามารถยื่นได้
อา อืม
ยื่นเรื่องขอประกันสังคมได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นลักษณะของการให้ออก
ครับ
คือบริษัทไม่ไหวแล้วเอาเราออกอย่างเงี้ยนะก็จะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินเดือน
อืม
สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
ก็เอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นแหละ
อา
นะ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดเราออกเอง
อา
ลาออกเองก็ได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะก็อย่าอย่าเพิ่งออกนะ
<chuckles>
นะไล่ไล่ฉันสิ
เออ เชียร์ เชียร์ให้ไล่ดีกว่า
แน่จริงก็ไล่ฉันสิได้เพิ่มอีกนิดหน่อยนะแต่ก็ฐาน
เออเอ อ ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับถ้าเงินเดือนต่ำกว่า
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็เอาตามจริงแต่ถ้าเกิน
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็เอาเอาตามเอาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้น
ครับ
นะฮะ
อา
ไอ้เรื่องสุดท้าย
ครับ
เรื่องบ้าน
กู้ร่วมซื้อบ้านเนี่ยพี่เออ
โอ้โห ไอ้นั่นเรื่องของค่าคอมมิชชั่นเป็นขารายได้
ครับ
อันนี้เป็นขาภาระ
อืม
เนาะ
ครับพี่
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราปล่อยให้เขาทิ้งชื่อเราไว้แบบนี้และวันดีคืนร้ายเขาไม่ส่ง
เออ
เขาหยุดส่งหยุดจ่ายขึ้นมาเราในฐานะผู้กู้ร่วมก็รับด้วยครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นน้องเขาแจ้งว่าแฟนเก่าใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับพี่
ก็แสดงว่าแยกย้ายกันแล้ว
อา
ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ครับ
เราก็ไม่ต้องเอากระดูกมาแขวนคอหรอกเนอะไหม
<laughs> เออ
ถ้าคราวนี้แนะนำให้ไปเจรจาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับพร้อมกับไม้หน้าสามหนึ่งอัน <laughs>
<laughs> รอหวด <chuckles>
ว่าอิดออดใช่ไหม
เออ
อิดออดหวดม่ามเลยนึกออกไหมเออ
เอ อครับพี่
จะอิดออดอะไรล่ะนะครับแต่พี่เดาใจว่าอย่างนี้
เออ
พี่เดาว่าเมื่อมันเป็นกรณีของการกู้ร่วมเนี่ย
ครับ
มันมักจะเกิดจากการที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งรายได้คนเดียวกู้ไม่พอหรือไม่ผ่าน
อา ใช่ ๆ
เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้เนี่ยที่เขาอิดออดเพราะเขากลัวว่าถ้าเราขอแยกออก
ครับ
ซึ่งการแยกออกเนี่ยธนาคารจะทำให้ทำเรื่องให้เหมือนอีกคนนึง
อืม
ขายส่วนครึ่งหนึ่ง
ครับ
ของบ้านให้กับคนที่จะถือสัญญาต่อ
อา
ไอคนนี้เขาก็คงจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเอาออกไปแล้วก็เงินเดือนฉันอาจจะไม่พอเอาไม่อยู่
อืมไม่ไหวใช่
นะครับ
ครับ
ตรงนี้เราอาจจะเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ให้เขาสักนิดนึงโดยปรึกษาธนาคารไว้ก่อนว่า
อา ครับ
แฟนเก่าเราเงินเดือนเท่านี้เราเงินเดือนเท่านี้ถ้าเราจะแยกชื่อออกเนี่ยเขาสามารถผ่อนชำระอะไรต่อไหวได้ทำสัญญาคนเดียวได้หรือเปล่าคือคุยเป็นทางออกให้เขาไว้สักนิดนึง
อืม ครับ
นะอย่าไปแต่ไม้หน้าสามอย่างเดียว
<laughs>
เรามีทั้งลูกลูกบูลูกบุญนะบอกว่าเออเนี่ยคุยแล้ว
เออ อืม
มันทำได้เพราะฉะนั้นไปทำซะ
ครับ อืม
มันจะไม่ยากอะไรเพราะฉะนั้นบางทีไม่มีทางออกให้เขาเขาก็อาจจะมีความกังวลและความกลัว
อา
อันนี้คือฝ่ายปราณี
ครับผม
นึกออกไหมแต่ถ้าอธิบายหมดแล้วว่าแบงก์เขาบอกว่าได้แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ให้หยิบหน้าสามไม้หน้าสามมาเลย
อืม <laughs> หวด <chuckles> เออ <laughs> แต่หวดให้ถูกนะครับ
หรือจะเอา
ไม่ได้หวดพนักงานแบงก์ <laughs>
<laughs> พูดไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยนะเออเออ
เออ เออ ๆๆ
นะครับ
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะจริงๆปมเนี่ยเรื่องงานของตัวเองก็ส่วนหนึ่งนะแต่เรื่องของภาระที่ผูกไว้ไม่ว่าจะฝั่งรายได้หรือฝั่งหนี้สิน
อืม ครับ
เคลียร์ซะ
เออ
นะเคลียร์ซะ
ครับผม ใช่
เว้นแต่ว่ายังมีแนวโน้มจะกลับไป
อา Return
นะไปคืนดีกันเนาะเออซึ่งอันนี้ต้องไปอีกรายการหนึ่งนะครับ
ครับ <laughs>
น้องมาผิดรายการนะครับผมอ่าโอเคครับ
เออ ๆ ๆ ๆ ครับ
อ่าพี่โอมครับพี่โอมแหมคำถามแนวแนวนี้ฮะเป็นความรักปนอย่างเงี้ยพี่พี่อาจจะแก่เกินไปที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้เออ
อืม ครับ ครับผม เออ แม่
พี่โอมมีคำแนะนำอะไรให้น้องเขาบ้างครับผม
เออ จริง ๆ ก็คิด มีการคิดคล้าย ๆ พี่หนุ่ม คือดูทรงจากแฟนแล้วเนี่ย คือเราต้องเป็นคนคิดหา โซลูชัน ให้เขาแทนเหมือนกันนะ
เออ
แล้วก็กรณีที่เขากู้ร่วมกับเราอะ เห็นด้วยเลยว่า รายได้ทางเดียวของ ของเจ้าตัวคงแบกไม่ไหวเขาก็เลยต้อง
เป็นไปได้นะ
ต้องดึงมา ดังนั้นเนี่ย ลองไปสำรวจเครือญาติของฝั่งนั้นสิว่ามีเครือญาติคนไหนที่พอจะมา
<laughs> เอามาร่วม <laughs> โอ้
เออ พอจะมารับทุกข์ต่อจากเราได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่ไปเจรจาเดียวไปพร้อม solution
ไปพร้อม โซลูชัน
ไปพร้อม solution ชีวิตมีทางออกเสมอเอามือลูบไหล่ลูบหลังมานิดนึงนะฮะเออ
เออ <laughs> เออ ใช่ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เออ ก็ลองชี้ ชี้ช่องให้เขาเห็น เห็นทางสว่างเล็ก ๆ น้อย ๆ หน่อยว่า
เออ
ถ้าขาดฉันไปเธอไม่ตายหรอก
นี่
นี
นี่เฮ้ยมัน่เข้าเพลงนะ
ครับพี่
ไม่ตายหรอกเธออะไรเงี้ยนะ
เออ เออ เนี่ยแหละครับพี่อืม
เออแต่พี่ว่ามันมีมันมีประเด็นนี้เหมือนกันนะพี่เคยเคยได้ยิน คือบางทีเรื่องการเงินน่ะเราคุยกันตรงๆด้วยเหตุผลมันอาจจะจบง่ายไง
ครับ
แต่พอดีมันเป็นคนสองคนที่มีความสัมพันธ์แบบร้าวไง
อืม
นะ
ครับ
ยังไม่เข้าเรื่องเออเธอไปเปลี่ยนชื่อที่ประกันให้ทีเออเธอเรื่องบ้านเคลียร์ให้ฉันทีแค่เห็นหน้ามันจี๊ด
เออ อืม อาๆ
<laughs> เฮ้ยมันเป็นไปได้ไหม
ๆ ๆๆ แต่ก็มี มี มีความเป็นไปได้พี่
เออมันเป็นไปได้ว่ามันจี๊ดนะเพราะฉะนั้นเตรียมทางหนีที่พี่ถึงบอกไง
แค้น อืม ครับ
ให้เอาไม้หน้าสามไปด้วยนะ
อาพกพก พกมาด้วย
จี๊ดตรงไหนจี๊ดตรงไหน
<laughs> เดี๋ยวหยุดให้ <chuckles>
จี๊ดตรงไหนเดี๋ยวเหวี่ยงอะไรกันนะ
เออ ๆๆ
อ่ะโอเค
ครับพี่
นะครับผมก็
อืม
ลองไปคุยกัน
ครับ
นะพูดจาประนีประนอมนะแล้วก็หาทางออก
ครับ ใช่
นะฮะแต่ทางที่ไม่แนะนำเลยก็คือการที่เราปล่อยปละละเลยแล้วให้สภาวะปัญหานี้ตกอยู่กับเรา
อืม ครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ใช้คำนี้เลยนะพูดแบบพี่ดุน้องเลยคือใช้ไม่ได้นะ
ครับ
เรารู้ว่าไอ้นี่เป็นปัญหาแล้วก็ทิ้งไว้นะรายได้ทำให้เราเสียภาษีเพิ่ม
อืม ครับ
บ้านหลังนี้มีความเสี่ยงทำให้เราจะเป็นหนี้เนาะในอนาคตถ้าเขาผ่อนไม่ไหวแล้วยังไม่จัดการอะไรนี่เขาเรียกปล่อยปละละเลย
อืม อืม
ขาดความรับผิดชอบทางการเงิน
ครับ
อันนี้ไม่ได้
อืมไม่ได้
นะครับอันนี้ให้เอาไม้หน้าสามฟาดตัวเองไว้นะครับผม
ๆ <laughs> ต้องซ้ำอะพี่ <chuckles>
ครับผม
เออครับพี่
นะฮะก็แหมเป็นประจำทุกวันพุธแบบนี้นะครับ
ครับ อืม
เรื่องราวการเงินในช่วงโควิดนะมันมักจะมีของแถมมาจากการที่รายได้เราลด
ครับ
นะฮะก็ใครที่เจอปัญหาเจออะไรนะครับก็อย่าเก็บปัญหานั้นไว้คนเดียว
อืม
ถ้าคิดอะไรไม่ออกจริงๆนะครับปรึกษาเราสองคนได้
ครับ ครับผม
นะครับตอบแก้แบบตรงๆไม่ได้ก็น่าจะมีช่องทางนะให้พูดคุยแล้วก็มีแนวทางที่จะอย่างน้อยไปได้ต่อนะมันคงไม่ได้แบบอุ้ยปัญหาการเงินมันมันไม่ได้บีบสิวครับ
อืม อา ครับ
นะมันต้องค่อยๆแก้นะ
<chuckles> อา โอเค
เออก็ผมกับโอมก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำคัญที่สุดอย่าคิดร้ายทำอะไรไม่ดีกับตัวเอง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ถ้าจะมีเรื่องที่ดีๆในช่วงโควิดก็รับนะครับ
ส่ง ส่งมาได้ครับ
นี่เข้า อี พี ที่เท่าไหร่แล้วยังมีเราต้องมีแต่ความหม่นหมองครับพี่ออมครับไม่ได้นะครับก็เอาเรื่องดีๆบ้างว่าจังหวะแบบนี้เป็นเพราะเราเตรียมตัวอะไรมาแล้วเจอเรื่องดีๆก็เอามาเล่าให้เราฟังได้นะครับอ่าอย่าลืมครับเป็นประจำทุกวันพุธนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์
<laughs> เออ ครับ อืมครับ ครับผม
The Standard Fanpage The Standard นะครับเอ่อพอดแคสต์ทั่วไป
อา ครับ
นะครับใช้ว่าทั่วไปได้เลย
<laughs> เออ
ดัดดื่นดัดดื่น
นัดเดิน นัดเดิน
<laughs> นะครับก็ถ้าหารายการเราไม่เจอนะครับก็เข้าไปที่ top นะฮะ
ครับ นี
top list top list นะครับ
นี่
อธิบายง่ายๆ
นี่ <laughs> เออครับผม
โอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมก็โอมลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพุธหน้านะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเงินครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ